ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบจัดการลูกหนี้ครับที่จะให้แอดมินสามารถทำวงเงินกู้นะครับของลูกหนี้ แล้วก็ทำงวดชำระลูกหนี้ได้นะครับ แล้วก็แอด แอดมินก็สามารถเพิ่มงวดลงไปได้อีกนะครับ ถ้าลูกหนี้ชำระช้าหรือว่าโดนค่าปรับนะครับ ก็สามารถ add เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้ลูกหนี้นะมาผ่อนชำระ ผ่านระบบได้นะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่า อย่างแรกเลยแอดมินก็เข้าสู่ระบบนะครับ ก็กรอก username password ของแอดมิน พอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ อันนี้ยังไม่มี อะไรนะครับ ต่อมาก็เป็นประเภทลูกหนี้ครับ เราสามารถ ตั้งประเภทลูกหนี้ได้ครับ เช่น ชั้นเยี่ยม กู้ทั่วไป เสียเครดิตอะไรเงี้ยครับ กู้ทั่วไป รายละเอียดอาจจะไม่มีนะครับ ดอกเบี้ย ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับสมมติว่าเราไม่ตั้งเลยละกันครับ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเราไป คิดดอกเบี้ย หรือว่าไปคิดค่างวดเอาเองนะครับ ต่อมามาจัดการลูกหนี้ครับ ก็มาเพิ่มลูกหนี้ จากตรงนี้ได้ครับ ก็ใส่ข้อมูลลูกหนี้ลงไป ต่อมาครับการกู้ยืมครับ เราก็ เพิ่มเลยครับ ข้อมูลการกู้ยืมนะครับ เช่น ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไป สมมติว่ากู้ทั้งหมด หนึ่งพัน ครับ กู้ทั้งหมด หนึ่งพัน บาท เป็นเงินเงินต้นกี่บาทครับ สมมติว่าเป็นเงินต้น ห้าพัน นะครับ ถ้าเงินต้นอ่ะ ห้าพัน นะครับ แสดงว่าเป็นดอก ห้าพัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแบ่งทั้งหมด หก งวด ตรงนี้ครับก็จะมีงวด คำนวณให้ดูนะครับว่า เงินต้น ห้าพัน ใช่ไหมครับ อืม แล้วก็เงินต้นเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งงวดนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยห้าพันใช่ไหมครับ งวดละ หนึ่งพัน ก็จะเป็นดอกเบี้ย ห้าพัน ก็จะมีห้างวดนะครับ รวมแล้วเนี่ยเราใส่หกงวดนะครับ ก็จะมีเงินต้นหนึ่งแล้วก็ดอกเบี้ย อีกห้างวดนะครับ งวดละพัน ต่อมาเนี่ยเราก็กดเพิ่มสินเชื่อนะ นี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าต้องชำระหกงวด พอกดไปที่ลูกตาตรงนี้นะครับ พอตรงนี้เข้ามาดูแล้วเราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับว่า เขาต้องผ่อนชำระกี่งวดนะครับ แล้วก็ชำระมาหรือยัง หรือว่าถ้าชำระ โดยผ่าน เราโดยตรงให้เงินสดโดยตรงเนี่ย เราก็มากด ชำระเงิน ตรงนี้ได้ครับ เป็นหลักฐานการชำระเงินได้ ตอนนี้เราก็สร้างระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราไปที่ user ของลูกค้านะครับ หรือว่าลูกหนี้ของเรานั่นเอง ก็เราจะสร้าง username password ให้เขาถูกไหมครับ เขาก็มี username password เขาก็เข้ามา อันนี้กรอกเรียบร้อยครับ ก็เข้ามา เขาจะเห็นยอดหนี้ของเขาเองครับ อ่า เห็นยอดหนี้ของเขาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นครับว่ากู้ทั้งหมดหนึ่งหมื่นนะครับมีงวดชำระเนี่ยกู้ทั้งหมดห้าพันนะครับกู้ทั้งหมดห้าพันแต่ดอกเบี้ยอีกห้าพันรวมแล้วเป็นหนึ่งหมื่นนะครับชำระทั้งหมดหกงวด ตรงนี้จะมีคำว่าจัดการอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ขึ้นมา ก็จะมีงวดที่ชำระครับ เงินต้นเนี่ยจะมาอยู่สุดท้าย งวดสุดท้ายเสมอนะครับ เงินต้นจะไปอยู่ในงวดสุดท้ายเสมอนะครับสมมติว่ากดชำระเงินนะครับ ตรงนี้ก็เลือกไปครับเงินสดนะครับโอนธนาคารหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนโอนธนาคารเสร็จแล้วเลขอ้างอิงหรือเลขธุรกรรมหรือว่ารายละเอียดอื่นๆนะครับอาอาจจะกรอกไปครับเช่นงวดที่หนึ่งเสร็จแล้วก็อัปโหลดสลิปหมายเหตุมีไหมถ้าไม่มีก็เว้นไว้นะครับเรากดยืนยันการชำระเงินครับชำระหนึ่งพันบาทเห็นไหมก็ชำระมาแล้วนะครับเก้าพันแบบนี้นี่ก็จะเห็นนะครับว่าชำระไปแล้วเก้าพันชำระไปแล้วนะครับเหลือเก้าพันนะครับตรงงวดตรงนี้ก็จะหายไปเห็นไหมครับข้างล่างเนี่ยก็จะเขียนครับว่ามีงวดล่าสุดเมื่อไหร่ที่ชำระไปนะครับคราวนี้ไปดูที่เจ้าหนี้ครับพอเจ้าหนี้เข้าระบบนะตรงหน้านี้ก็จะเปลี่ยนไปครับว่ามีคนชำระเงินเข้ามานะครับคราวนี้ไปที่ตัวหน้าชำระเงินครับนี่ก็จะเห็นว่ามีคนมาชำระเงินเข้ามานะครับ ก็กดดูสลิปได้นะครับ แล้วก็กดดูละเอียดได้ พอกดละเอียดนะก็จะเห็นแล้วครับว่าเขามาจ่ายงวดที่หนึ่งนะครับ คราวนี้ไปดูที่การกู้ยืมเงินทั้งหมดของลูกหนี้ครับ ก็จะเห็นว่าจะเหลือแค่ห้างวดหนี้คงค้างก็เหลือเก้าพันตรงนี้ครับ ต่อมาเนี่ยถ้าเราจะเพิ่มงวดลูกหนี้เข้าไปนะครับ เช่นตอนนี้มันมีหมด เก้าพัน ใช่ไหมครับแล้วลูกหนี้อาจจะจ่ายช้านะครับจ่ายช้าโดนทบหรือว่าต้องโดนเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้สมมติว่าถ้าเราต้องการเพิ่มอ่าไป หนึ่งพัน นะครับหนึ่งงวดมันก็จะเป็น หนึ่งพัน แล้วก็มีหนึ่งงวดโผล่ขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราเลือกเป็นสองสองงวดนะครับก็จะเป็น สองพัน สองงวดอ่าประมาณนะสมมติว่าเราเลือก สองพัน เลยนะครับก็แบ่งเป็น หนึ่งพัน สองงวดนะครับเห็นนะครับว่าจำนวนงวดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกสองงวดนะครับอ่าพอไปดูเนี่ยยอดเงินคงค้างเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับจากเดิมที่เป็น เก้าพัน นะครับกดไปที่ลูกตาดูนะครับก็จะเห็นว่ามีจำนวนงวดแบบเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เงินต้นเนี่ยจะไปอยู่ท้ายสุดเสมอ เห็นไหมครับ เงินต้นจะอยู่ท้ายสุดเสมอนะครับ ไม่เอามาแทรกระหว่างกลางนะครับ คราวนี้ไปดูที่ลูกหนี้ เข้า user ของลูกหนี้ เห็นไหมครับ ลูกหนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาครับ เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งตรงกันนะครับ เปิดมาดูเนี่ยก็จะมีงวดเพิ่มขึ้นมานะครับ ลองนับดูก็ได้ครับ อันนี้ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับ ก็จะตรงกันพอดีเป๊ะเลย อันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตัวระบบนะครับ จัดการลูกหนี้ครับ สามารถ ทำเงินต้นเงินดอกนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มดอกเบี้ยไปได้เรื่อยๆนะครับ